สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Talent ของเกม Hogwarts Legacy Talent เนี่ยตอนเราเริ่มเล่นใหม่ๆ มันจะไม่มีมาให้นะ มันจะเปิดหลังจากเราทำ quest หลักไปประมาณหนึ่ง ก็ เป็น quest สีทองนะครับ เนื้อหา quest ก็ประมาณว่า เดี๋ยวจะมีจุดที่เราไปคุกอัสคาบันแล้วก็ตามรอยไปแล้วก็ไปในป่าต้องห้าม ประมาณนั้นนะครับ อยากให้ไปสัมผัสกันเองแล้วกัน แต่ว่า ก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ยมันจะมี ส่วนของ puzzle อยู่ เดี๋ยวผมจะเฉลย puzzle ตัวนั้นให้นะครับ ทีนี้ Talent เนี่ยเป็นยังไง Talent มันจะทำให้ skill ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ มันดีขึ้น ไม่ได้ใช้แต้มเยอะ ใช้แค่แต้มเดียวเท่านั้น ก็หมายความว่าเป็นการอัปเกรด skill นะครับ อย่างเช่นชี้ไปที่นี่นะครับ Incendio จากแต่เดิม มันจะเป็นไฟฟู่ฟู่สั้นๆ คราวนี้ก็จะระเบิดตู้ม เป็นไฟฟู่แล้วก็ระเบิดรอบตัวด้วยนะ อย่างเนี้ย Accio เนี่ยแต่ก่อนจะดึงได้เป้าเดียว อันนี้ก็ดึงได้หลายเป้านะตัวนี้ ส่วน Levioso นะครับ ก็จะลอยขึ้นหลายๆเป้าได้ ก็เป็น skill หมู่ไป นะสำหรับแต้มในการอัพ Talent นะ มันจะมาจาก skill ที่เราได้เรียนรู้นะครับ ยกตัวอย่างนะ ผมลงตัวนี้เป็น1แต้ม 1 แต้มเป็น2นะครับ 3 4 5 ครั้งอีก 2 เป็น 7 แต้ม มาเช็คจาก skill ที่ผมเรียนรู้ไปนะ กดตัว T เนี่ยครับ ผมเรียนรู้ skill ไป 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือ 7 เราเรียน skill ได้ 7 เราก็จะมีแต้ม Talent 7สำหรับใครที่ แปลกใจนะครับว่ายังไม่มี skill แถว2เป็นเพราะว่า ไอ้ตรงนี้แหละครับ มันเกี่ยวกับ Talent แล้วมันจะทำให้เราใช้แต้มใช้ point เยอะขึ้นใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ในหนึ่ง skill มันต้องการ1 Talent ที่จะดีขึ้นในการพัฒนานะครับ แต่ว่าบาง skill เอ้ย Talent บางตัวเนี่ยมันต้องการหลายแต้ม เช่นเนี่ยครับตัวนี้ ในส่วนของ คอนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้ มันทำให้เราเปิดช่อง skill เพิ่มได้ อย่างตอนนี้ผมเปิดไว้ 2 ก็คือ Combat นะครับ Combat จะเป็นอีกสล็อตหนึ่งอีกสล็อตหนึ่งก็จะเป็นเอาไว้วิ่งวิ่งเล่น ในโรงเรียนนะครับ วิ่งหาของอะไรพวกนี้ มันอาจจะต้องเป็นพวกLumos หรือว่าเป็นAccio นะประมาณนั้น หรือว่า Reparo อ่ะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดู จุดแก้ puzzle นะครับของ ก่อนที่จะเข้าถ้ำไปสำรวจ เมื่อเสร็จจากถ้ำที่ผมให้ดูตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะมี talent ไว้ใช้ครับ แล้วตัวละครเราจะเก่งขึ้นมาก แล้วจะเล่นสนุกขึ้นอีกเยอะเลย ไปชมกันเลยครับผม
Accio!
Puzzle ตรงนี้จะเป็นช่วงที่
No.
เรามาหานะครับมา หา
How did you do this, Jackdaw?
ตัวจดหมาย นะแผ่นกระดาษ มันจะต้องทำการใช้คาถา Accio เนี่ย
It's no wonder I never found that clue.
ดึงไอ้6แท่งเนี่ยครับมาให้ได้3อัน แล้วประตูกลมมันจะเปิดออก และไอ้6แท่งเนี่ยมันจะมี2ด้านด้านซ้ายกับขวา นะครับผมไม่ แน่ใจว่าระบบมันเนี่ยเป็นการ random หรือเปล่าว่า
You'll not outfox me, Jackdaw.
แต่ละคนจะโดน random แตกต่างกันไป หรือว่า fix มาแบบนี้ ถ้า fix ก็เลียนแบบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ เนี่ย
No, that's not it.
ก็ต้องลองสุ่มดึงไปนะครับจนกว่าจะเจอ
Accio!
จุดที่มันดึงได้
No. How did you do this, Jackdaw?
3นะครับ 3แท่ง แล้วก็ไม่หลุด ส่วนการใช้คาถา Accio ในการดึงเนี่ย
It's no wonder I never found that clue.
ก็ต้องร่ายคาถาแล้วกดค้างไว้นะครับ มันจะดึงยาวๆ ก็จะประมาณนี้นะครับงั้นก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ
You couldn't outwit me, Jackdaw.
สวัสดีครับ
Now, where's the clue you left behind?